สนับสนุนโดยโทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราคอลลาเจนเปปไทด์1200 plus โคเอนไซม์ Q10 ชนิดเม็ด
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 40 นาทีนะครับวันนี้อยู่กับ2นักร้อง KPN นะครับคนแรกคุณทัศภาคชีหรือคุณบี้ KPN นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอนุรักษ์บุญเพิ่มพูนหรือว่าบอม KPN นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นข่าวคึกโครมนะครับเพราะว่าโจรกรุง โหดเหลือเกิน เมื่อกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมาตอน 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
เกิดเหตุในซอยลาดพร้าว 23 เนี่ยนะครับสองคนนี้เสร็จจากไปเล่นฟิตเนสที่เอสพลานาด ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็มาเอารถมอเตอร์ไซค์ฝากปากซอย
ใช่ครับ
ลาดพร้าว 23 เข้าไปในซอยขี่มอเตอร์ไซค์สองคนเนี่ยนะคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อน
ครับผม ครับ
ครับ
ไปเจอคนร้ายเป็นมอเตอร์ไซค์สองคัน ขี่ประกบตีคู่และพยายามจะปาดหน้าให้จอดคนร้าย4คนนะฮะมอเตอร์ไซค์2คัน สุดท้ายพอจะไม่จอดเลยเอาไม้เบสบอลเนี่ยตีเข้าที่บี้
ครับ
แล้วก็พยายามจะชิงทรัพย์
ตรงหน้าผาก
นี่ก็ถูกทำร้ายนี่ก็ถูกทำร้ายมีมีดด้วยเหรอ
มีมีดสองคนครับ
มีมีดสองคนมีดสักขนาดไหน
ประมาณ40เซนได้ครับ
40 เซนนี่คือยาวกว่าไม้บรรทัดหนึ่งนะฮะ
ยาวกว่าครับ คือเหมือนกับว่าอีกคนนึงถือเหล็กที่แบบเหลาเองอะครับ
ครับ
ใช่
ก่อนจะคุยกันเนี่ยนะฮะตำรวจล่าสุดนะครับทางด้านของนครบาล2เชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุใน2ท้องที่คือสุทธิสาร กับพหลโยธิน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ3 กรกฎาคม 3 ทุ่ม ที่ซอยวิภาวดี 20 ปล้นนายเกียรติคุณชาติศรีพนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ8 กรกฎาคม 5 ทุ่มเกิดเหตุลาดพร้าว 20 ปล้นนายพงศักดิ์งามสมเป็นนักศึกษามสวเอาไม้เบสบอลตีหัวนะฮะ9 กรกฎาคม 3 ทุ่มครึ่งวิภาวดี 22 ปล้นนักศึกษาแพทย์ของรามา และ 10 กรกฎาคม 5 ทุ่มครึ่ง บี้กับบอม 3 วันหลังนี่8 9 10 3 วันติดเลยนะฮะ
ครับ
ตำรวจได้ภาพวงจรปิดเหตุการณ์แรกคือตอน 3 ทุ่มของ 3 กรกฎาคมปล้นคุณเกียรติคุณเนี่ยทั้งสองคนลองดูนะฮะ นี่ฮะ เป็นคนละเหตุการณ์กับเหตุการณ์เรานะ
ครับ
แต่ดูภาพนี้เนี่ย นี่นะครับ นี่คือกลุ่มต้องสงสัยซึ่งคนตำรวจบอกนะครับว่าคนร้ายมีลักษณะหนึ่งคือมีไม้เบสบอล สองคือมีฮอนด้าเวฟ นะฮะแล้วพฤติกรรมคือพยายามจะปล้นเอาทรัพย์สิน ของเหยื่อ เนี่ยนะฮะ ใกล้เคียงบ้างไหมสองคนนี้ลองมองดูละหรือว่าดูยาก
ดูยากมากครับ
ดูยาก บี้พอใกล้เคียงไหม
ก็คือถือไม้เบสบอลนะครับก็
นะฮะมีภาพเคลื่อนไหวไหมฮะ ภาพเคลื่อนไหวลองขึ้นมาดูนะฮะ ระหว่างนี้คุยกัน ถามอาการก่อนเป็นยังไงบ้าง33 เข็ม
ครับ
ตรงไหนฮะ
ข้างใน8ครับข้างนอก25ครับ
ข้างในคือ
เย็บ2ชั้นครับ
เย็บ2 ชั้นคือนั่นนะฮะ
ตรงหน้าผากอย่างเดียวครับข้างใน
หน้าผากอย่างเดียวเนี่ย
8ชั้นครับ
ข้างในเนี่ย
ครับ
ชั้นใน8 เข็ม
8เข็มครับ
ข้างหน้าข้างนอก
25ครับ
25โอ้33 เข็ม แผลยาวไหม
ก็ประมาณ
ประมาณหนึ่งนะนิ้วกว่า
เท่านี้ครับประมาณนี้ ครับ นิ้วกว่า
ที่หน้าผากเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จมูก
โดนเตะเข้าจมูกครับ
เตะเข้าจมูกตอนนี้เป็นยังไงมั่งหมอบอกอะ
หมอบอกว่ามันช้ำในฮะแล้วก็มัน รู้สึกตึงๆนิดนึงครับตอนนี้
ไม่ได้หักอะไรนะฮะ
ไม่หักครับ โชคดี
มึนๆอยู่ไหมตอนนี้
อ่า ไม่มึนแล้วครับแต่เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ยัง แบบ ตอนลุกเนี่ยลุกเร็วไม่ได้ครับมันก็ยังแบบหน้ามืดครับ
เกิดเหตุคืนวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่ง ได้ข่าวคืนนั้นไปโรงพยาบาลเสร็จร้องไห้ทั้งคืน
ใช่ครับ ครับเพราะว่า <laughs> กังวลเรื่องงานครับ
กังวลเรื่องงานทำไมอ่ะ
ก็กลัวว่าแบบจะทำงานในวงการต่ออีกไม่ได้แบบหน้าตามันต้องใช้ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยมันเละเลยใช่ไหม
เละเลยครับตอนนั้นคือหน้า
ที่เราส่งภาพเข้าไปเนี่ยใช่ไหมฮะ
มันมีแต่เลือด ทั้งหน้าเลย
ถ้าภาพขึ้นมาให้ดูก็ได้นะฮะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นยังถามพี่บอมเลยว่า แผลลึกไหมเอาจริงๆเอาตรงๆครับ
อืม ครับ
ตอนแรกก็ว่าก็จะให้กำลังใจน้องแต่พอดูจริงก็ มันลึกมากบี้
ฮะ
<laughs> ไม่กล้าโกหกเลยว่ามันลึกจริง
ถ้าภาพที่ บี้เป็นคนแชร์เข้าไปเองใช่ไหมฮะในออนไลน์เนี่ย
ใช่ครับก็คือพี่บอมถ่ายไว้ตอนที่
ใช่ไหมฮะ เอาบอมถ่ายไว้
ๆครับ
ใช่ครับ
ถ้าภาพขึ้นมาให้ดูนะฮะจะได้เห็นเลยตอนนั้นเป็นไงเห็นบี้ตอนนั้น
ก็เห็นแบบมันเหมือนแบบแผลมันใกล้ถึงกะโหลกเลยอะข้างในฮะ
คือมันเนื้อมันฉีก
มันเข้าไปลึกลึกถึงข้างในเลย
ถึง
แล้วมันเปิดเห็นเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือฉีกเป็นริ้วออกมาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ประมาณเนี้ยมันกว้างประมาณเนี้ยลึกลึกประมาณนี้ได้มั้งครับ
ลึกสักขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเห็นแล้วเป็นยังไงบอกเขาว่าไงเขาถามบี้ถามเป็นไงบ้าง
<laughs> แต่ว่า <laughs> เห็นแล้วแบบ
นี่ฮะ
นี่มันลึกมากพี่บอกไม่ถูกครับ
มันลึกมากอย่างเงี้ยแต่เราเห็นใกล้ๆเราจะเห็นเลยว่าแผลทั้งบนฉีกบนหน้าผากเนี่ยมันเปิดออกมาเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือตอนที่ผมรู้ว่าหัวผมแตกอ่ะผมลองไปจับคือนิ้วผมเข้าไปแบบ เกือบเซนนะครับ
จับทำไมฮะ
ผมจับผมไม่รู้ว่าแผลมันอยู่ตรงไหนมันโดนคิ้วหรือว่ายังไงอะไร
คือลูบดูว่างั้นเถอะ
รูปดูครับ
ตอนที่เลือดอาบหน้าเนี่ย
ครับ
แล้วนิ้วหลุดเข้าไปอุ้ย
ผมว่าเฮ้ยงานเข้า
เออ อันนี้เป็นเหตุผลที่ร้องไห้ทั้งคืน ไม่ใช่เจ็บแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ครับ
คงเป็นห่วงทางแบบครอบครัวคนรอบข้างด้วย
ใช่ครับ
ห่วงเราคนรอบข้างด้วย นะฮะแล้วของบอมถามบอมก่อนเป็นยังไง
ของบอมเป็นตอนนี้หมอเช็คมาเอ็กซเรย์มาดูแล้วว่า เป็นซี่โครงด้านหลังอักเสบครับแต่ไม่ได้แตกครับ แต่ตอนนี้ยังปวดอยู่แล้วก็มีรอยแผลด้วย
มีดูได้ไหม
ได้ครับ
นะฮะขออนุญาตนะฮะ
ครับ ดึงเนี่ย
ไหวปะเนี่ย
อันนี้ยังบอมบอกกับผมก่อนเข้ามาว่าพี่ผมยังไม่รู้ว่าโดนอะไรเลยเนี่ย
เป็น
รู้แต่เป็นแท่งๆเหมือนเป็นกระบอง
เป็นกระบองเหมือนเป็นกระบองครับ
อ่ะ แต่นี่มันเหมือนโดนมีดฟาดมาหรือเปล่า
แต่เหมือนเป็นมีด
มันเหมือนของคมอะครับแล้วก็ทุบเข้าไปซึ่งมันมีน้ำหนักมันแข็งด้วยนะครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำให้ด้านหลังเนี่ยซี่โครงทางด้านนี้เนี่ยอักเสบผมไม่จับนะฮะ
ครับ
แถวนี้อักเสบใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นรอยแผลยังเจ็บอยู่ไหมหรือเจ็บซี่โครงเป็นหลัก
ก็เจ็บมันเหมือนแบบอักเสบมันกล้ามเนื้อมันปวดๆครับ
เอาลงได้ละ นะฮะ ส่วนบี้ร่างกายไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
ก็มีหัวเข่าครับตอนที่ล้มครับแต่ไม่มากครับถลอกครับ
ท่านนี้เล่าเหตุการณ์ตัดตอนเลยไปเล่นฟิตเนสที่เอสพลานาดขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกลับมาถึงปุ๊บไปปากซอยเอามอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
เข้าอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เป็นยังไงใครจะเล่า เอาบอมก่อน
บอมเล่าแล้วกันครับ คือกลับอะทางกลับมันประมาณเกือบกิโลครับแล้วทีเนี้ยพอเข้าไปได้สักครึ่งทาง
ครับ
เหมือนมีรถตามหลังมาตอนแรกไม่เห็นว่าสองคันนะครับเห็นว่าคันเดียวก็เลยขับมาแล้วเหมือนแบบมาเหมือนมาเบียดแล้วบอกแบบขู่ให้จอดนะฮะ
คือเราเนี่ยซ้อนท้าย
ใช่ใช่
ใช่ผมขับ
บี้เป็นคนขับ
คือตอนที่บอกให้จบเนี่ยจอดเนี่ยผมก็ เฮ้ยเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย
5 ทุ่มกว่า
5 ทุ่มกว่า
5 ทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนฝนตกไหมเมื่อคืนนั้นคืน
ตกปล่อยๆ
ตก
วันอังคาร
ครับตอนนั้นปล่อยๆแล้วไม่มีรถเลยตรงนั้นบังเอิญ
ปล่อยๆรถไม่มี
เปลี่ยว
เปลี่ยวมาก
ไฟอะ
ไฟก็
ไฟมีไม่กี่ดวงฮะ
มันก็ไฟแบบไฟกิ่งสลัวสลัวอะไรอย่างเงี้ย
สลัวสลัวฝนตกพรำๆ
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยวไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเลย
อ้าวแล้วยังไงต่ออ่ะ
ก็ผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็ ตั้งอยู่แล้วเฮ้ยทำไมรถสองคันนี้มันคุยกันอยู่หรือเปล่า
เออ
เออผมก็แบบชะลอแบบ ชะลอคือประมาณขับ40อะไรเงี้ยเพราะฝนตกผมไม่กล้าขับเร็วอะครับ
อืม อืมอืม
ก็ทำไมยังไม่แซงเราสักทีด้วยความที่เราขับช้าอยู่แล้วผมว่า
อืมอืม
เฮ้ยหรือเราไปดีกว่าหรือผมก็ตกเกียร์จะไป
เออ
แล้วแต่ว่ามันแซงขึ้นมาก่อนรถเหมือนรถเขาแบบแรงครับ
เออ
แล้วขึ้นมาก็บอกจอด
เออ
ผมว่า
เขาตะโกนเลยตะโกนว่า
จอดเฮ้ยจอด
จอด
เออ
แล้วผมว่า ผมว่าไม่จอดครับ
เออ
ผมว่าแบบชะลอ
ก็เลยแบบจะเบี่ยงออก
จะเบี่ยงออกจะผมจะย้อนกลับ
คือมาเนี่ยแบบคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาแล้วขับมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออ
พอมาอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
เหมือนจะปาดอะ
มาตัดหน้าแล้วบอกให้จอด
แล้วบอกให้จอด
ผมสองคนก็เลยแบบจะเบี่ยงออกเพื่อหนี
แต่มีอีกคันหนึ่งมาจากข้างหลังพอดี
แล้วมีคันหนึงเข้ามา เสียบไว้
อ๋อ
พอขึ้นมาจากข้างหลังแล้วคือไม้คือทุบเลย
แต่นี่ไม่พูดละ
ไม่พูดแล้ว
คือคันแรกมาปาด เพื่อให้เราจอด
ครับ
ครับ